ตรงนี้ค่อนข้างสะดวกมากๆ เพราะมันเป็นการฆ่าเชื้อแบบเรียลไทม์คุณจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับที่คุณลงทุนไป สวัสดีครับ ผมราเมนแสนดวงดีนะครับ ก็บ้านเราโฮมแคร์นะครับ เป็นสถานที่ที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบรายวันหรือรายเดือนนะการดูแลก็จะมีตั้งแต่การที่ดูแลขั้นพื้นฐานนะครับ กินอยู่นอนนะครับ แล้วก็มีการฟื้นฟูกายภาพบำบัดนะครับ หรือจิตแพทย์บำบัดด้วย ก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็มีประสบการณ์นะครับในการที่จะต้องรับมือกับมัน ซึ่งตอนนี้มันเป็นระลอกที่ 3 แล้ว อย่างที่รู้กันนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยเวลาที่จะป่วยหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างแล้วอะความรุนแรงมันเยอะกว่าคนทั่วไป ยิ่งเป็นเรื่องโควิดแล้วเนี่ยพอเชื้อมันเข้าร่างกายปุ๊บมันจะลงปอดทันทีนะครับอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นมาตรการจะต้องเป็นมาตรการที่ปลอดภัยและมั่นใจได้ว่าจะทำให้ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่อยู่ในการดูแลของเราอะไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด ซึ่งตอนนี้บ้านเราโฮมแคร์มีกลยุทธ์ในการป้องกันทั้ง 2 รูปแบบนะครับก็คือมีทั้งมาตรการเชิงรับกับมาตรการเชิงรุก มาตรการเชิงรับนี่คือในส่วนของการป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยที่เราจะต้อง ใส่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เจลล้างมือหรือพยาบาลที่ดูแลผู้สูงอายุ จะต้องมีความสะอาดของร่างกายค่อนข้างสูงก่อนที่จะสัมผัสกับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ส่วนมาตรการเชิงรุกเนี่ยเราจะไม่อยู่นิ่งๆ เราเลยมองว่าเราควรจู่โจมมันบ้าง ซึ่งผมก็ทำการค้นคว้านะครับว่าเฮ้ย การฆ่าเชื้อในอากาศหรือบริเวณที่เราพักอาศัยมีแบบไหนบ้าง ตอนนี้ทางบ้านเราโฮมแคร์ก็มองเห็นถึงปัญหานะครับ พยายามค้นหามาตรการต่างๆ หรือ solution ต่างๆ ที่จะทำให้ผู้พักอาศัยนะครับ ได้รับความปลอดภัยแบบสูงสุด ผมก็ทำการค้นคว้านะครับว่าการฆ่าเชื้อในอากาศหรือบริเวณที่เราพักอาศัยมีแบบไหนบ้าง จนผมไปพบตัวนี้เข้าครับ เป็นการฆ่าเชื้อโดยใช้รังสี UV นะครับ เป็นรังสี UVC ที่ความยาวคลื่นอยู่ที่ 254 ก็คือแต่ก่อนนะครับจะมีเครื่องฟอกอากาศติดอยู่ ซึ่งเครื่องฟอกอากาศนะครับการใช้งานจริงๆ คือสามารถกรองฝุ่นกรองอากาศได้ แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ เชื้อโรคมันจะไปอยู่ที่แผ่นกรองทั้งหมดนะครับเหมือนเราไปสะสมเชื้อโรคให้มันอยู่ที่แผ่นกรอง คุณสมบัติของเครื่องตัวนี้ครับก็จะแตกต่างจากการใช้งานแบบเครื่องฆ่าเชื้อทั่วไปนะครับ ซึ่งแต่ก่อนที่ผมจะเจอตัวนี้ผมใช้ฉีดพ่นพวกแอลกอฮอล์หรือยาฆ่าเชื้อนะครับในห้อง ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เราต้องย้ายผู้สูงอายุออกจากห้องก่อน แล้วก็ทำความสะอาด แต่พอเจอเครื่อง UV Care 254 ตัวนี้ เราเพียงแค่ยกไปติดตั้งนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็กดเปิดก็สามารถใช้งานได้ทันที ตัวนี้ค่อนข้างสะดวกมากๆ เพราะมันเป็นการฆ่าเชื้อแบบเรียลไทม์ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลย มันจะถูกฆ่าเชื้อผ่านรังสี UV Care เราเรียกว่าตรงนี้เรียกว่า killing zone นะครับ แล้วก็พอฆ่าเชื้อสะอาดปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาก็จะปล่อยลมออกมา ซึ่งจะเห็นได้ว่ากลิ่นในห้องนี้ครับจะมีความสะอาดหรือกลิ่นที่มันรู้สึกแบบว่าไม่เหมือนห้องทั่วไปครับ มันกลิ่นมันจะสดชื่นเหมือนตามที่ห้องโรงพยาบาลที่มันฆ่าเชื้อมากๆครับกลิ่นจะแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ครับมันจะเพิ่มความมั่นใจ คนที่เขารักจะอยู่ในสถานที่อากาศบริสุทธิ์ มีคุณภาพอากาศที่ดีนะครับ เป็นห้องปลอดเชื้อนะครับ ได้รับการดูแลอย่างดี สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจเลยคือตัวนี้ เป็น ตัวที่ได้รับการรองรับจากสคบ confirm ความปลอดภัยให้กับเครื่องนี้แหละว่าเฮ้ยใช้ได้โดยที่สามารถเปิดเครื่องได้แล้วมนุษย์และสัตว์สามารถอยู่อาศัยได้โดยไม่มีอันตรายใดๆ ผมมองว่าตัวนี้ถ้าทุกบ้านมีใช้นะครับทุกบ้านของคนไทยมีใช้หรือคุณเอาไปใช้เองคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณปลอดภัยคุณจะรู้สึกดีจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ากับที่คุณลงทุนไปผมเชื่อว่าการป้องกันนะครับย่อมดีกว่าการแก้ไขอยู่แล้วสำหรับใครที่สนใจจะใช้บริการบ้านเราโฮมแคร์นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับทางเรามีพยาบาลวิชาชีพคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอให้มั่นใจได้ว่าถ้าคุณใช้บริการกับเราแล้วคนที่คุณรักจะอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ